Costimulatory เกิดขึ้นเนี่ย การที่มี negative costimulatory เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นอยู่กับเวลานะครับ ซึ่งที่อาจารย์ยกตัวอย่างมันก็คือตัวอย่างของการ put the brake on ก็คือพูดง่ายๆนะก็คือความต้องการที่จะลดการตอบสนองนะครับลดการตอบสนองของภูมิคุ้มกันเรา และในที่นี้เนี่ยมันเกิดในระยะที่เป็นระยะท้ายละก็คือมันต้องการให้ตัว T cell เนี่ยมันลดจำนวนลงนะครับ มันก็เลย T cell ตัวนี้มันก็เลยเปลี่ยนจากการสร้างตัว CD28 เป็น CD152 แทนนะครับ หรือ CTLA4 แทนนะครับ ซึ่งไอ้โมเลกุลตรงนี้ CD152 ตรงนี้มันก็ถูกกระตุ้นให้มันสร้างหลังจากที่มัน activation ไปแล้ว 24 ชั่วโมงนะครับ แต่การสร้างเนี่ยตอนช่วงแรกที่มันสร้างอาจจะไม่เยอะ มันจะไปสร้างเยอะมากๆหลังจากที่มัน activation ไปประมาณ 2-3 วันนะครับ ก็คือพูดง่ายๆหลังจากที่มันทำหน้าที่เรียบร้อยเนี่ย มันก็มีการสร้างเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะลดปริมาณลง ถ้าเราพูดถึงการเปลี่ยนของตัวโมเลกุลบน T cell บนผิวของ T cell นะครับ โมเลกุลหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือโมเลกุลของตัวที่มีชื่อว่าตัว S1PR1 นะครับตัวนี้ S1PR1 เนี่ยมันสร้างขึ้นอยู่บนผิวของตัว T cell นะครับต้องเข้าใจก่อนว่าตอนที่มันเป็น naive ตอนที่มันเป็น naive T cell นะมันถูกสร้างแล้วมันก็ส่งมาที่ lymph node แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพอมันมาที่ lymph node เนี่ย naive T cell เนี่ยมันไม่ได้อยู่แต่ใน lymph node นะครับ naive T cell มันมี S1PR1 นะครับซึ่งมันจับกับ S1P S1P คือ sphingosine 1 phosphate ตัวนี้ S1P เนี่ยมันจะสร้างเยอะ มันจะเจอเยอะในเลือด กับเจอเยอะในท่อน้ำเหลือง หมายความว่าอะไร หมายความว่าไอ้ naive T cell ที่มี S1PR1 เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ออกจากท่อน้ำเหลืองเคลื่อนที่ออกจาก lymph node แล้วก็จะไหลเวียนนะครับ naive T cell เนี่ยมันก็จะไหลเวียนอยู่ในกระแสเลือดกับไหลเวียนอยู่ในน้ำเหลืองนะครับในท่อน้ำเหลืองเป็นหลัก ทีนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกแล้วมันจะโดนกระตุ้นได้ก็ต่อเมื่อมันไปเจอ dendritic cell ที่อยู่ในต่อมน้ำเหลืองถูกไหมแล้วมันทำยังไง มันทำอย่างนี้คือเมื่อเรามีการติดเชื้อเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเมื่อมีการติดเชื้อเกิดขึ้นเนี่ยร่างกายเรานะครับจะสร้างตัว CD69 ขึ้น CD69 ที่มันสร้างขึ้นเนี่ยมันจะ ไปบล็อกการทำงานของตัว S1PR1 อย่างที่บอกไปแล้วว่า S1PR1 เนี่ยมันไปจับกับ S1P แล้วทำให้มันไหลเวียนอยู่ในกระแสเลือดกับกระแสน้ำเหลือง ทีนี้เนี่ยเมื่อร่างกายเราเนี่ยมันมี CD69 แล้วไปยับยั้งการทำงานของ S1PR1 หมายความว่าอะไร หมายความว่า naive T cell ตอนนี้มันจะไม่วิ่งตาม S1P ละพอมันไม่วิ่งตาม S1P มันก็เลยเป็น naive T cell ที่มันโดนกักเก็บอยู่ในต่อมน้ำเหลืองในขณะที่มีการติดเชื้อ เพื่อรอให้ตัว dendritic cell เนี่ยวิ่งมาที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็จะไปเจอ T cell เพื่อที่จะไปกระตุ้น T cell ขึ้นมา เมื่อ T cell มันโดนกระตุ้นนะครับ เมื่อ T cell มันโดนกระตุ้น ถ้าเรามาดูรูปข้างล่างนะครับ ตรงโปรแกรมพังแป๊บนึงเข้าใหม่ มันปิดไปเลย เมื่อมันได้รับการกระตุ้นแล้วนะครับ เมื่อมันอยู่ในต่อมน้ำเหลืองแล้ว มันมีการกระตุ้นไปเรื่อยๆ มันจะสร้าง CD40 ligand ขึ้นมานะครับ ซึ่ง CD40 ligand เนี่ยก็ถือเป็น co-stimulatory ตัวหนึ่งที่มันจะไปทำหน้าที่ต่อนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ย CD40 ligand เนี่ยก็จะไปทำหน้าที่กับ B cell แล้วก็ macrophage นะครับ T cell เนี่ยถ้ามันวิ่งออกไปที่บริเวณที่ติดเชื้อมี CD40 ligand มันก็สามารถที่จะไปจับกับ CD40 ที่อยู่บน macrophage แล้วไปกระตุ้นให้ CD40 ให้ macrophage เนี่ยมันทำงานได้นะครับ แล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปในเฟสหลังๆเนี่ยมันก็จะมีการควบคุมการแสดงออก ควบคุมการทำงานของพวก T cell โดยการไปสร้างพวก CTLA4 กับ PD1 ขึ้นมานะครับ ที่ว่ามันต้องการที่จะลดการแสดงออก ลดการทำงานของมันนะครับ อ่ะเมื่อกี้เนี่ยเราพูดในเชิง signal หนึ่งนะครับ signal หนึ่งก็คือการจับกันของ co-stimulatory molecule กับ co-stimulatory molecule CD 80 86 กับ CD 28 แล้วก็พูดถึงตัว MHC molecule กับตัว T cell receptor มันคือ signal ที่ 2เนี่ยมันก็คือ signal จากตัวไซโตไคน์นะครับที่หลั่งมาจากพวกเซลล์ที่อยู่โดยรอบของมันนะครับหรือหลั่งมาจากเซลล์ใดๆก็ตามนะครับ ซึ่งไอไซโตไคน์ตัวเนี้ยมันก็จะไปช่วยนะครับไปช่วยให้ตัว T cell เนี้ยม รู้ตัวว่ามันจะต้องพัฒนาไปเป็นอะไร นะครับ ไซโตไคน์ที่สำคัญนะครับไซโตไคน์ที่สำคัญก็จะมีพวก IL-2 IL-12 นะครับแล้วก็ไซโตไคน์ IL-4 อะไรพวกนั้นนะครับจะเป็นตัวช่วยมัน ถ้าเราดูในรูปนี้ นะครับ ในรูปนี้เนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็น ตัว signal 1นะครับแล้วมีพวกไซโตไคน์ไซโตไคน์ก็อาจจะมาจาก APC นะครับสร้างออกมาจาก APC เพื่อที่จะมากระตุ้นตัว T cell แล้วก็มี autokine ที่เป็น IL-2 นะครับที่ T cell มันสร้างขึ้นมากระตุ้นตัวมันเองให้เกิดการแบ่งเซลล์ นะครับ อันนี้กำลังจะอธิบายว่า ตัว naive T cell เนี่ยโดยปกติแล้วนะครับมันจะอยู่ใน step ที่มันไม่มีการแบ่งเซลล์ก็คือมันจะอยู่ในระยะ G0 G0 เนี่ยเป็นระยะ subset ที่เป็น arrest คือเซลล์มันจะไม่ไปข้างหน้าแล้วก็ไม่ถอยหลัง นะครับคือเซลล์มันอยู่นิ่งๆเมื่อมันมีการจับกันของ signaling ของตัว CD28 กับตัว CD86 นะครับแล้วมันก็ได้รับสัญญาณจากตัว จาก T cell receptor ตรงเนี้ย นะครับมันจะไปกระตุ้นให้มันมีการสร้าง IL-2 กับการแสดงออกของ IL-2 receptor เมื่อมีการจับกันของ IL-2 เนี่ย IL-2 กับ IL-2 receptor เนี่ย มันจะไปกระตุ้นให้มันเคลื่อนที่ผ่าน G0 ได้ นะครับเมื่อคุยพูดง่ายๆจากเดิมที่มันเป็น cell arrest เนี่ยให้มันเคลื่อนที่เข้าสู่ cell cycle นะครับคือพูดง่ายๆมันจะเกิด cell division เกิดขึ้นเกิดการแบ่งเซลล์เกิดขึ้นมา
ยากเลย ติดไหม ไม่เหมือนตูดเลย
ทีนี้เนี่ย ในขณะที่เซลล์มันเกิดการแบ่งตัวขึ้นมาแล้วนะครับมันก็จะมีไซโตไคน์ รอบๆมันมาช่วยในการขับเคลื่อนตัวมันเอง เมื่อกี้เราพูดถึงไซโตไคน์ตัวหนึ่งที่สร้างจาก APC ก็คือ IL-12 นะครับถ้ามันมี IL-12 เมื่อไหร่ นะครับ มัน จะพยายามที่จะขับเคลื่อน ตัวเซลล์เนี่ยให้ไปเป็น T helper 1นะครับ ไอตัว T helper 1เนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นตัวที่หลั่งอินเตอร์เฟอรอนแกมมาขึ้นมานะครับไออินเตอร์เฟอรอนแกมมาตัวนี้นะครับมันจะส่งผลไปกระตุ้น macrophage มันไปทำอะไรมันทำให้ macrophage เนี่ย มัน ผลิต reactive oxygen species ได้ดีขึ้น หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิด macrophage มันไปกินพวกเชื้อโรคเข้ามานะครับ มันก็ควรจะทำลายเชื้อโรคได้ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นตัว T helper 1 เนี่ย มันก็จะโดน classify ว่ามันจะตอบสนองเยอะในกรณีของ intracellular pathogen แต่ถ้าเกิดไซโตไคน์โดยรอบเนี่ย surrounding cytokine ของมันเนี่ย เป็นกลุ่มของ IL-4 นะครับ มันก็จะขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาของ T helper 2 แล้ว T helper 2 เนี่ย ก็จะหลั่งพวก IL-4 IL-5 IL-13 นะครับ พวกนี้เนี่ย มันก็จะไปกระตุ้นพวก eosinophil ไปกระตุ้นพวก mast cell นะครับ ให้มันเกิด degranulation รวมไปถึงกระตุ้น macrophage ได้เล็กน้อยนะครับ ดังนั้นกระบวนการ degranulation ของ eosinophil ของพวก mast cell มันจะเกี่ยวข้องกับการติดพวกหนอนพยาธินะครับ การติดพวกหนอนพยาธิ รวมไปถึงมันจะถ้ามันมีมากไปนะครับกระตุ้น ทำให้เกิด degranulation มากเกินไปเนี่ยคุณก็เกิดภาวะภูมิแพ้เกิดขึ้นได้ในกรณีที่บริบทนะครับไซโตไคน์บริบทเป็น IL-6 ในกรณีที่ไซโตไคน์บริบทเป็น IL-6 กับพวกกลุ่มของ TGF beta นะครับ มันจะทำให้เกิดการพัฒนาเป็น T helper 17 หรือ T helper 17 นะครับ พวกกลุ่ม T helper 17 เนี่ยก็จะหลั่ง IL-17 กับพวก IL-22 พวกนี้เนี่ยจะไปกระตุ้นพวก neutrophil เป็นหลักนะครับ ไปกระตุ้นพวก neutrophil นะครับ ให้ neutrophil เนี่ยมันทำลายพวก extracellular bacteria อย่างพวกแล้วพวกเชื้อราได้ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ T helper 17 และอีกกลุ่มหนึ่งที่โดนรายงานมาหลังสุดนะครับ ก็คือกลุ่มของตัว follicular helper follicular helper กลุ่มนี้เนี่ยก็จะต้องการพวก IL-6 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะหลั่ง IL-21 รวมไปถึง IL-4 นะครับทำหน้าที่ไปกระตุ้นพวก B cell เป็นหลักนะครับ กลุ่มของ follicular helper ทำหน้าที่ไปกระตุ้นพวก B cell เป็นหลัก ถ้าเรามาดูกลุ่ม subset ของ T helper 1 นะครับ naive T cell นะครับ ได้รับการกระตุ้นจากพวก dendritic cell นะครับ แล้วก็ได้รับพวก IL-12 นะครับ มันจะพัฒนาไปเป็น T helper 1 T helper 1 เนี่ย T helper 1 คือตัวสีแดงๆตัวนี้ที่อยู่ในรูป T helper 1 เนี่ยก็จะมีบทบาทหลักๆก็คือจะหลั่งตัว interferon gamma interferon gamma ไปกระตุ้นพวกNK cell ได้ ไปกระตุ้นพวก macrophage ได้นะครับ ให้ macrophage เนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้น ถ้าเรามาดูในรูปนี้ ตัวนี้คือ T cell นะครับ T helper 1 cell ได้รับ IL-12 IL-12 ไปกระตุ้นตัว STAT4 นะครับ ซึ่งเป็น transcription factor ตัวหนึ่งนะครับ STAT4 จะไปทำงานร่วมกับตัว T-bet นะครับ แล้วไปกระตุ้นให้มันหลั่ง interferon gamma ออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นลักษณะของ amplification cycle ก็คือ interferon gamma ที่สร้างได้เนี่ย มันก็สามารถที่จะไปกระตุ้นตัวมันเองได้ด้วยนะครับ เหมือนกับมันเพิ่มให้ตัวมันเนี่ยสามารถที่จะผลิต interferon gamma ได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลั่งอินเตอร์เฟอรอนเนี่ยไปกระตุ้นพวกเซลล์อื่นๆนะครับ ในกลุ่มของพวก macrophage พวกนี้นะครับ ถ้าเป็นรูปฟังก์ชันของตัว T helper 1 ว่าT helper 1 เนี่ยมันหลั่งอินเตอร์เฟอรอน และอินเตอร์เฟอรอนของมันเนี่ยทำอะไรได้นะครับ อินเตอร์เฟอรอนเนี่ยมันก็จะไป กระตุ้นพวก APC อื่นๆได้ด้วย นะครับ อันนี้คือ T helper 1 ออกมานะครับได้รับ IL-12 ได้รับอินเตอร์เฟอรอน นะครับ หน้าที่ของมันเนี่ยถ้าดูในรูป เห็นตัว T helper 1 ตัวสีม่วงไหม ไอตัวสีม่วงเนี่ยนะครับมันก็จะหลั่งอินเตอร์เฟอรอนแกมมาออกมาแล้วมันก็จะไปกระตุ้นพวก APC นะครับในการต่อสู้กับพวกแบคทีเรียโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของ intracellular pathogen พวกนี้มันรวมไปถึงไวรัสด้วยนะครับทำให้มันสร้างตัว Phagolysosome ที่มันมีคุณสมบัติเป็นกรดมากขึ้น มีคุณสมบัติมี free radical มากขึ้นนะครับ เพื่อที่มันจะไปทำลายพวกตัวเชื้อโรคที่อยู่ใน phagolysosome ได้ดีขึ้น ในกรณีของ T helper 2 นะครับ ตรงนี้ตอนที่มันมีเชื้อโรคมานะครับ มันไปกระตุ้น dendritic cell dendritic cell เนี่ยมันก็ไปกระตุ้น naive T cell ตอนนี้เนี่ยมันตัว naive T cell เนี่ยมันจะได้รับพวก IL-4 นะครับ มันจะทำให้ polarization ของมันเนี่ยเกิดไปเป็น T helper 2 เมื่อมันกลายเป็น T helper 2 เนี่ยหน้าที่หลักของมันเนี่ยคือหลั่ง IL-4 IL-5 IL-13 นะครับ หน้าที่มันคืออะไร ถ้าเป็น IL-4 IL-13 เนี่ยมันจะไปกระตุ้น macrophage ได้นะครับ ซึ่งรอบนี้เมื่อกี้อินเตอร์เฟอรอนมันไปกระตุ้นให้ macrophage เนี่ยมันสร้าง reactive oxygen species มากขึ้น เหมือนทำให้ macrophage มันดุขึ้นใช่ไหม แต่พอกรณีนี้เนี่ยมันหลั่ง IL-4 กับ IL-13 ออกมา มันไปกระตุ้น macrophage เหมือนกัน แต่มันไปกระตุ้นกลุ่มที่เรียกว่า M2 macrophage M ตัว M แล้วก็เลข2นะครับ M2 macrophage มันทำให้ macrophage ตัวเนี้ยมันเป็น wound healing macrophage wound healing คืออะไรก็คือเป็นกลุ่มของการซ่อมแซมตัวเอง เป็น macrophage ที่เน้นในเรื่องของการกระบวนการซ่อมแซมเนื้อเยื่อนะครับในที่นี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดการผลิตพวกคอลลาเจนเพิ่มขึ้นนะครับการเกิดพังผืดพวกนี้ก็มันเกิดมาจากพวกการทำงานที่มากเกินไปของพวก M2 macrophage macrophage ที่เน้นในเรื่องของการซ่อมแซมเนื้อเยื่อนะครับ IL-5 นะครับ IL-5 ที่สร้างได้นะครับ จะไปกระตุ้นพวก eosinophil นะครับ eosinophil เนี่ยพอมันโดนกระตุ้นปุ๊บนะครับ มันก็จะไปตอบสนองต่อพวกหนอนพยาธิเป็นหลักนะครับพวกหนอนพยาธิเป็นหลัก ส่วนถ้าเกิดเป็น IL-4 IL-13 นะครับ ก็จะไปกระตุ้นให้พวกเซลล์ในลำไส้นะครับ หลั่งพวก mucus มากขึ้นนะครับ ไปหลั่งพวก mucus มากขึ้น รวมไปถึงพวกกลุ่มของตัว mucosal immunity เนี่ยให้มันตอบสนองต่อการติดเชื้อหนอนพยาธิมากขึ้นนะครับพูดง่ายๆไปกระตุ้นพวกกลุ่มของเซลล์ในลำไส้ให้มันต่อสู้กับการติดเชื้อหนอนพยาธินะครับพวก epithelial cell ในลำไส้ พวก goblet cell ในลำไส้พวกนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นผลของ IL-4 กับ IL-13 ซึ่งไอ้กลุ่มของ T helper 2 เนี่ยนะครับ สังเกตว่าไซโตไคน์ที่สร้างเนี่ยมันใกล้เคียงกับพวกกลุ่มของ follicular helper follicular helper เนี่ยสร้าง IL-4 กับ IL-13 เหมือนกัน แต่จุดแตกต่างของมันก็คือว่าถ้าเป็น T helper 2 เนี่ย เมื่อมันได้รับการกระตุ้นมันเคลื่อนที่ออกจาก lymph node ไปที่ site of infection แต่ follicular helper ตอนที่มันเกิดการพัฒนาเป็น follicular helper มันไม่ได้เคลื่อนที่ออกจาก lymph node มันเคลื่อนที่ไปที่บริเวณ lymph node ที่มี B cell อยู่ มันเคลื่อนที่ไป lymph node ที่มี B cell อยู่ พอมันเคลื่อนที่ไปบริเวณที่มี B cell เราจำได้ไหมว่า B cell เป็นหนึ่งใน APC ตัวหนึ่ง B cell มี MHC นะครับ มันจะไปหลั่ง IL-4 กับ IL-13 ให้ B cell พูดง่ายๆ มันไปกระตุ้นให้ B cell ให้ B cell เนี่ยมันเกิดการผลิตแอนติบอดีขึ้นมานะครับ แล้วแอนติบอดีของ B cell ที่มันผลิตได้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของ IgG กับ IgE นะครับ ซึ่งพวกแอนติบอดีเหล่านี้เนี่ยก็จะไปกระตุ้นพวกการทำงานของ mast cell ต่อไปได้ รวมไปถึงแอนติบอดีเหล่านี้เนี่ยก็จะไปจับแล้วก็ไป neutralize เชื้อโรคต่อไปได้นะครับพูดง่ายๆ follicular helper เนี่ยมันไปกระตุ้นการทำงานของ B cell ให้ผลิตแอนติบอดีนั่นเอง ดังนั้นตอนนี้เราเรียนไปแล้ว 3 ตัว helper 1 helper 2 แล้วก็ follicular helper helper 2 กับ follicular helper เหมือนกัน แตกต่างกันที่บริเวณที่มันเคลื่อนที่ไป ถ้ามันเป็น T helper 2 ออกนอก lymph node ไปบริเวณที่ติดเชื้อ ถ้าเป็น follicular helper อยู่ใน lymph node เคลื่อนที่ไปบริเวณที่มี B cell อยู่ แล้วไปกระตุ้น B cell อ่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือ T helper 17 T helper 17 เนี่ย อย่างที่บอกแล้ว มันจะพัฒนาเป็น T helper 17 ได้ มันต้องใช้ IL-6 กับ TGF beta พวกนี้มันจะไปกระตุ้นให้มันผลิต IL-17 พวก T helper 17 นะครับ มันจะเหมือน T helper 2 คือมันเคลื่อนที่ออกนอก lymph node มันเคลื่อนที่ออกนอก lymph node แล้วมันก็จะไปกระตุ้นพวกกลุ่มของ neutrophil นะครับ คือมันไปบริเวณที่มีการติดเชื้อ แล้วก็จะไปกระตุ้นพวก neutrophil ให้ neutrophil เนี้ยมันทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ไปต่อสู้กับพวกแบคทีเรีย การติดเชื้อพวกแบคทีเรีย หรือการติดพวกเชื้อราพวก fungi นะครับ อันนี้เป็นหน้าที่ของ T helper 17 ถ้าเป็นในกรณีของ regulatory cell นะครับ regulatory cell เนี่ยมันก็จะต้องได้รับพวก TGF beta ตัวเดียวนะครับ ให้มันเกิดเป็น regulatory T cell แล้วมันก็จะเคลื่อนที่ออกไปที่บริเวณที่ติดเชื้อ แล้วมันก็จะไปยับยั้งกระบวนการอักเสบของพืชผล ซึ่งโดยปกติแล้ว regulatory T cell เนี่ยมันจะเกิดทีหลังนะครับ มันเกิดหลังจากที่มันมีการต่อสู้กับเชื้อโรคเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ย T cell ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็น T helper 1 T helper 2 T helper 17 follicular helper T regulatory T cell พวกเนี้ยมันมีคุณสมบัติยืดหยุ่น คือเมื่อมันเกิดเป็น T helper 1 แล้วเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติมันเคลื่อนที่ไปที่บริเวณที่ติดเชื้อ ถ้าในบริเวณที่ติดเชื้อเนี่ย มันมีไซโตไคน์ที่เป็น IL-4 กับ IL-13 เยอะ คุณสมบัติการหลั่งอินเตอร์เฟอรอนแกมมามันจะโดนกด เมื่อมันโดนกดปุ๊บเนี่ย มันจะกลายร่างตัวเองไปเป็น T helper 2 ลักษณะอันเนี้ยเราเลยเรียกมันว่า plasticity คือมันมีความยืดหยุ่นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพตัวมันเอง ถ้าเรามาดูในรูปนะครับว่า ตัว T helper 1 เนี่ย มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาจาก T helper 17 ได้นะครับ หรือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากับ T helper 2 ได้นะครับ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้มันเกิดมาจากกระบวนการ epigenetic ของเซลล์หมดเลย ก็คือมันเกิดมาจากกระบวนการไซโตไคน์ที่อยู่รอบๆมันณเวลานั้นๆว่าไซโตไคน์ตัวไหนเด่น แล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนร่างขึ้นมานะครับ มันเปลี่ยนสภาพขึ้นมา อันนี้เป็นหน้าที่ของไซโตไคน์แต่ละตัวว่าไซโตไคน์แต่ละตัวเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ลองดูอ่ะจบกลุ่ม T helper แต่เพียงเท่านี้ดีไหมอ่ะสรุปวันนี้รู้อะไรบ้างสรุปวันนี้รู้อะไรบ้างรู้ว่า T cell โดนกระตุ้นได้ยังไง T cell ต้องอาศัย MHC กับ co-stimulatory รู้ว่าเวลาในการตอบสนองมีผลสำคัญมากในการที่จะทำให้เกิดการแสดงออกของโปรตีนแต่ละตัวบนผิวเซลล์ โปรตีนแต่ละตัวบนผิวเซลล์สำคัญยังไงสำคัญที่ว่าบางตัวเนี่ยมันกระตุ้นให้มันเพิ่มจำนวนแล้วออกไปทำหน้าที่ บางตัวเนี่ยเมื่อมันอยู่ในเวลาที่เหมาะสมเนี่ยมันสร้างเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะลดการทำงานของตัวเอง มันมี dynamic ตรงนี้ มันก็จะเป็น positive co-stimulatory กับ negative co-stimulatory รวมไปถึงรู้ว่า T cell มันมีวิธีการในการที่ว่ามันไหลเวียนระหว่างระบบเลือดระบบน้ำเหลือง เมื่อมีการติดเชื้อมันจะโดนกักตัวไว้ที่ต่อมน้ำเหลือง เพื่อที่รอการโดนกระตุ้นโดย T cell เมื่อมันมีการพัฒนาไปเป็น effector T cell effector T cell แบ่งออกเป็น T helper 1 helper 2 helper 17 follicular helper regulatory cell แต่ละตัวมีหน้าที่ในการตอบสนองที่แตกต่างกัน มีการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกัน T helper 1 helper 2 helper 17 เคลื่อนที่ออกนอกต่อมน้ำเหลืองไปที่ site of infection follicular helper เคลื่อนที่ในต่อมน้ำเหลือง แต่เคลื่อนที่ไปบริเวณที่มี B cell เพื่อไปกระตุ้น T cell ถ้าติดเชื้อ extracellular pathogen T helper 1 เป็นผู้เล่นหลักในการทำลายเชื้อโรค ถ้าติดเชื้อพวก extracellular bacteria ติดเชื้อพวกเชื้อรา ก็จะเป็น T helper 17 ในการที่จะตอบสนองเป็นหลัก ถ้าติดเชื้อปรสิตหนอนพยาธิก็จะเป็นพวก T helper 2 เป็นหลัก แต่ละตัวก็จะมีบทบาทที่ต่างกันเนื้อหาวันนี้มีประมาณนี้ สรุปภายใน 3 นาทีใครมีอะไรจะถามไหมเอ่ย
เลืมค่ะอาจารย์
เรามีเวลาอยู่ครับ
ขอบคุณ
ถามได้เลย
อาจารย์ฮะมีแนวข้อสอบไหมครับประมาณ
แนวข้อสอบบอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำได้ปะ
เหมือนเดิม
ออกประมาณนั้นแหละไม่ยาก
เอาเหมือนเดิม
อัตนัยหนึ่งข้อ
มีเพิ่ม ครับมีเพิ่มเติมไหมครับแบบ
หนึ่งข้อแต่สามข้อย่อยนะ บอกแล้วว่าอัตนัยออกเรื่อง complement บอกไปแล้วว่าออก complement อ่าน complement มาทั้งหมด
โอ้โหโคตรเยอะของพี่
ให้ละเอียด ส่วนปรนัยบอกข้อสอบไปแล้วก็ถามเอาระหว่างคาบเรียน
ออกทุกวัน เขาได้บอก ออกทุกวันเลย
บทนี้ออกปะ บทนี้ออกปะ ไม่รู้